การครับ
เป็น หัวข้อธรรมะทำงานนะซึ่งเหมาะกับปัจจุบันธรรม
ครับ
จริงๆแล้วว่าจะใส่ชื่อว่าปัจจุบันธรรมซะด้วยซ้ำนะ
เดี๋ยว
เป็นธรรมะทำงานนะ
วงเล็บไปก็ได้ครับ
ปัจจุบันธรรม คือเป็นธรรมะที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ เน้นที่เป็นปัจจุบัน นะ ก็ ท่านพุทธทาสท่านกล่าวเอาไว้นะ ท่าน ให้ความหมายของคำว่าธรรมะนะ
ครับ
ท่านให้ความหมายไว้รู้สึกจะ สองสามอย่างนะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือท่านบอกว่าธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือความถูกต้องธรรมะคือธรรมชาติอะไรพวกนี้ถ้าอ่านหนังสือท่านพุทธทาสจะเจอคำเหล่านี้ เจอคำพวกนี้ นะ ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือความถูกต้องประมาณนี้แหละ ท่านกล่าวเอาไว้ ในหนังสือ ก็อ่านแล้วก็ นึกถึงคำที่ท่านกล่าวเอาไว้ก็ใช่ <laughs> มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะ เพราะคำว่าธรรมะก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ไม่มีโทษธรรมะนะ เป็นสิ่งที่ให้ความสุขคือมันเป็นทางบวกตลอดนะ นี่คือธรรมะ ถ้าหาก คนเราเนี่ยเอาธรรมะมาใช้นำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะ ธรรมะระดับครอบครัวธรรมะ หลักธรรมประจำใจหรือธรรมะในการทำงานหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคม ก็รวมแต่ศีลขึ้นไปนะ
ครับ
ศีลสมาธิปัญญานี่คือหลักคือแก่นนะแต่ว่าก็จะแยกเป็นธรรมะทำงานก็คือ เอาเนื้อหาสาระของหัวข้อหลักธรรมที่จะมาใช้ในหัวข้อนี้ก็คือ เบื้องต้นแล้วก็เป็นอิทธิบาทสี่นะ หลักแห่งความสำเร็จนะหลักแห่งความสำเร็จคืออิทธิบาทสี่
ครับ
อิทธิบาทสี่แล้วก็ ประธานสี่ หรือความเพียรสี่อย่าง อิทธิบาทสี่ ก็เป็นเรื่องฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาซึ่งเป็นหลักแห่งความสำเร็จพระเจ้าตรัสเอาไว้ชัดเจนเลย ถ้าปฏิบัติตามไม่บกพร่อง ในทางพระก็สามารถเป็นพระอรหันต์ได้เลย <laughs> บรรลุธรรมชั้นสูงได้ด้วยหลักของอิทธิบาทสี่ ส่วนฆราวาส ก็นำมาใช้มาปรับใช้ในการทำการทำงานในการเรียนหนังสือ คือทำอิทธิบาทสี่นี่เหมาะกับทุกคนนะเหมาะกับทุกคน เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะ คือปรับให้ใช้ให้เหมาะสมนะ คืออิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมชาติอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก หลักความสำเร็จ ส่วนประธานสี่หรือความเพียรสี่ก็คือ ในทางพระพุทธศาสนานะ ท่านจัดเป็นความเพียรสี่ก็คือหนึ่ง เพียรละในสิ่งที่ เพียรละในสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป แล้วพยายามรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้ แล้วก็ เพียรละในสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป แล้วก็รักษาเพียรระวังไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีอย่าเกิดขึ้น คือข้อแรกอ่ะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกอันที่สอง อย่าให้มันเกิด อย่าให้มันเกิดขึ้น อันที่สามก็คือ รักษาสิ่งที่ดีเอาไว้แล้วก็อันที่สี่พยายามทำในสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้น คือเป็นอันนี้ในหลักของ ความเพียรสี่มาปรับใช้ในการทำงานคู่กับอิทธิบาทสี่นะ ความเพียรสี่เนี่ยคือ เอามาใช้คู่กับอิทธิบาทสี่ คือ สิ่งที่ไม่ดีเอาออกไปแล้วก็อย่าให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ พยายามซ้ำทำในสิ่งที่ดี ให้เกิดขึ้นแล้วก็รักษาสิ่งที่ดีอยู่แล้วเอาไว้ นี่คือความเพียรสี่เอามาคู่กับอิทธิบาทสี่ แล้วก็หลักแห่งความเที่ยงธรรมหลักแห่งความยุติธรรมในการอยู่ร่วมกันนะ ในการทำการทำงานหรืออะไรแต่ก็ อคติสี่นะเอาหลักๆเลยนะ อคติสี่ อิทธิบาทสี่ความเพียรสี่แล้วก็อคติสี่หลักความเที่ยงธรรม ถ้ามีหลักเนี้ย ก็จะอยู่ด้วยกันการทำการทำงานเนี่ยจะ มีความสุขนะจะปัญหาจะไม่มีอคติสี่ อคติสี่ความลำเอียงอะไรเขาเรียกความลำเอียง ถ้ามีสิ่งนี้อยู่ในจิตใจนะในการทำการทำงานก็จะไม่มีปัญหาโดยเฉพาะคอร์รัปชันก็จะไม่ค่อยมีกัน ตรงนี้สำคัญเลยอคติสี่เนี่ย คือแยกคืออาตมาเลือกธรรมะที่เหมาะกับการทำงานนะ การทำงานโดยเฉพาะเลยอิทธิบาทสี่ ความเพียรสี่แล้วก็อคติสี่ ความเที่ยงหลักของความเที่ยงธรรมเนี่ยคืออคติสี่อย่ามี ก็จะมีความสุข แล้ว หลักธรรมย่อยอันนี้หลักธรรมที่เป็นหมวดหมู่นะ อิทธิบาทสี่ อคติสี่ความเป็นสี่ส่วนหลักธรรมย่อยที่มาข้อเดียวก็คือ สัจจะ สามัคคีพวกนี้มันจะมาอย่างละข้อ แยกออกมาสัจจะความสามัคคี ตัวนี้สำคัญ มีสัจจะความซื่อตรงซื่อสัตย์ไม่เรื่องทุจริตเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มนี้ในเรื่องของสัจจะนะ แล้วก็ความสามัคคีคือทำงาน ให้มัน เขาเรียกอะไรล่ะคล้ายๆกับว่าโคกันได้นะ support กันให้มันสมดุลกันไป หลักความสามัคคีเนี่ยการทำงานมันก็จะประสบความสำเร็จในพระเจ้าท่านวางเอาไว้ มันมี พระเจ้าท่าน ตรัสเอาไว้ในเรื่องของความสามัคคีอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของพระเรื่องสารานิยธรรม7นะอะไรนี่แหละ6นะ ประชุมพร้อมเพรียงหมั่นประชุมอะไรต่างๆพวกนี้นะ คือเราก็มาปรับใช้ในทางโลก คือความสามัคคีนำมาซึ่งความ สำเร็จได้เหมือนกัน สามัคคี แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่ประธานสี่ คือความเป็นสี่นั่นแหละแล้วก็อคติสี่ รวมถึง สัจจะสามัคคี เหล่านี้อยู่ภายใต้ธรรมะสองข้อ สติสัมปชัญญะและหิริโอตตัปปะ อาตมากล่าวไว้เสมอว่า ธรรมะสติสัมปชัญญะและหิริโอตตัปปะเนี่ยมันเป็นธรรมะครอบจักรวาล เป็นธรรมะครอบจักรวาลไม่ว่าพระหรือฆราวาส ไม่ว่าพระหรือญาติโยมไม่ว่าทุกสาขาอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าพยายามเจริญสติสัมปชัญญะ แล้วอบรม หิริโอตตัปปะคือคุณธรรมตัวนี้ให้เกิดในใจบ่อยๆเนี่ย มันจะคลุมทุกอย่างเลยจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหิริโอตตัปปะมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีมันจะไม่มีเลย มันจะไม่มีขึ้นมาเลยเพราะว่า ตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาทีไรเนี่ยมันจะระงับ สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดได้ แม้แต่ศีลไม่ว่าศีลห้าศีลแปดศีลก็แล้วแต่หรือกฎหมายบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าในใจมนุษย์มีหิริโอตตัปปะสติสัมปชัญญะอยู่รับรองไม่ทำผิด การที่มนุษย์ล่วงละเมิดหรือเป็นไปตามอารมณ์ของ โลภโกรธหลงตัณหาอุปาทานต่างๆเนี่ยเกิดจากหิริโอตตัปปะและสติสัมปชัญญะนี่น้อย หรือไม่มีเลย นะ หรือไม่มีเลยน้อยหรือไม่มีเลยปัญหาก็เกิดตามมาเพราะ อดทนอดกลั้น ต่อสิ่งยั่วยุสิ่งที่อยากจะได้ทั้งหลายนั้นไม่ไหว ก็เป็นเหตุให้ทุจริตต่อหน้าที่การงานของตัวเอง ทุจริตต่อคือไม่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตัวเองหรือจรรยาบรรณ สิ่งเหล่านี้เกิดจากสติสัมปชัญญะหิริโอตตัปปะ มันน้อยหรือไม่มีเลย ก็ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาจึงเน้นให้อบรมเรื่องพวกนี้เอาไว้เยอะๆเน้นตรงนี้คือรู้สึกละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อสิ่ง ที่เป็นบาปเป็นกรรม อย่างน้อยตัวเราเองก็รู้ว่ามันผิดหรือถูกนะ เพราะบางทีไปทำแล้วคนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองก็หวาดระแวงกลัวแต่คนจะรู้ก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ หรือบางทีสิ่งที่ได้มาจาก การไม่ซื่อสัตย์การทุจริต การคดโกงมาเนี่ย มันก็จะให้ผลมันจะวิบัติไปข้างหน้าไอ้ช่วงที่ได้มาใหม่ๆมันก็ดูดีเสพสุขกับสิ่งเหล่านี้อยู่ แต่สิ่งนั้นมันจะวิบัติไปข้างหน้า ช้ามั่งเร็วมั่งมันก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งแต่มันเกิดแน่นอน
ครับ
ก็เรียกว่าวิบากกรรมชั่ว
ครับ
นั่นเป็นวิบากกรรมชั่วจะสังเกตได้นะ
ครับ
ข้อสัจจะสามัคคีเนี่ย สัจจะสามัคคีเนี่ย สังเกต ในปัจจุบัน ทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะสายวิชาชีพเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณนะ
ครับ
เขาเรียกว่าจรรยาบรรณประจำวิชาชีพของตัวเองเนี่ย ในนักการเมืองมารับตำแหน่งหน้าที่ก็ต้องปฏิญาณตนใช่ไหม
ครับ
ต้องปฏิญาณตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อสิ่งที่เคารพนั้น เมื่อปฏิญาณแล้วคือการตั้งสัจจะนั่นแหละ ไม่ทำตามนั้นมันก็มีปัญหาขึ้นมาเพราะว่า ไปตั้งสัจจะอธิษฐานปฏิญาณตนกับสิ่งเหล่านั้นนะจะไม่ทำตามมันเป็นกรรมอันหนักมันเป็นวิบาก เพราะว่าจิตใจไม่สามารถที่จะ สะอาดบริสุทธิ์ได้เหมือนกับคำพูดนั้นที่กล่าวออกไปแล้วก็มาปฏิบัติไปอีกแบบหนึ่ง ผลมันก็เกิดไว แม้แต่สาขาอาชีพวิชาชีพที่ทำเรียนมาเนี่ยถ้าออกนอก เรียกจรรยาบรรณก็ได้นะ ออกนอกสิ่งที่ ปฏิญาณตนต่อวิชาชีพนั้นมาถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ อันนี้เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นธรรมชาติอย่างคือกรรมอะผลของกรรม ฉะนั้นพระองค์ท่านเลยวางหลัก การดำเนินชีวิต ในการทำงานก็คือทำมาหากินเลี้ยงชีพ ไม่ว่าสาขาวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของการทำงาน ก็ให้มีธรรมะประจำใจ หลักแห่งความสำเร็จก็คือหลักอิทธิบาทสี่ หลักอิทธิบาทสี่แล้วก็หลักแห่งความเพียรก็คือประธานสี่นะเพียรสี่ประการ
อคติ
แล้วก็หลักความเที่ยงธรรมนะก็อคติสี่ความลำเอียง หลักความเที่ยงธรรมคืออย่ามีอคติสี่
ครับ
ในการอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็ หลักสัจจะหลักสามัคคีนะ ก็อันนี้สำคัญอันนี้คือหลักเนื้อของธรรมะทำงาน ถ้าผู้ที่ทำงานอยู่คือไม่ว่าสาขาอาชีพอะไรแล้วแต่เอาธรรมะที่กล่าวมาเนี่ยไปลองคิดพิจารณาดูว่า เรามีไหมเราล่วงเกินธรรมะเหล่านี้ไหมอันนี้คือหลักๆนะ
ครับ
รายละเอียดปลีกย่อยก็ใช้สติปัญญาตัวเองขยายออกไป ก็มีเราเอาบางคนอาจจะมีหลักปรัชญาหลักการทำงานก็แล้วแต่ละคนไปอีกทีนึงอันนี้หลักใหญ่ นี่คือหลักใหญ่ ฉะนั้นเมื่อหลักใหญ่มัน ไม่มั่นคงมันไม่แน่นมัน ส่วนเซมันก็มีปัญหาไปเลยนะมันจะรวนไป เพราะหลักโดยเฉพาะหลักอคติสี่กับหลัก เพียรสี่อย่าง หลักความเพียรสี่เนี่ย เป็น ใน พระเจ้าท่านวางเอาไว้หลักเพียรสี่ ในมรรคแปดนะ
ครับ
หลักเพียรสี่ร้อย effort อะไรที่ฝรั่งเขาว่าเนี่ยพอดีเห็นหนังสือเล่มหนึ่ง เขาเอาธรรมะพุทธเจ้าไปใช้เลยนะ
อ๋อ
ร้อย effort เขาเอามรรคแปดไปใช้ มันก็ดีเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ไปดัดแปลงเป็นเนื้อหาสาระในการ เป็นหลักสูตรวิชาอะไรของเขาสักอย่างพวก MBA เนี่ยมันก็มีเข้าไปอยู่ เป็นตำราเสริมเข้าไป อันนี้คือหลักธรรมะทำงานนะใช้หลักธรรมพิจารณา บ่อยๆพิจารณาบ่อยๆให้ควรตรวจดูว่า เราสมบูรณ์ไหมในการธรรมะนำธรรมะมาใช้หรือเราผิดพลาดอะไรไหมก็ตรวจตรงนี้บ่อยๆสำรวจ บ่อยๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอยู่ภายใต้หลักของสติสัมปชัญญะและหิริโอตตัปปะ <laughs> สองข้ออย่างนี้เนี่ย ให้มีไว้มากๆเลย ให้มีมากๆเลยไว้คุ้มกันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ปัญหาก็จะน้อยลงนะ ถ้าทำอะไรแล้วนึกถึงบาปบุญคุณโทษชั่วดีคุณโทษถึงภัยมั่งมันก็จะลดตรงนั้นลง ลดไอ้ความอยากความโลภโกรธลงมันก็เบาบางลงไปได้ โดยสติสัมปชัญญะหิริโอตตัปปะนี่แหละ ก็ง่ายๆนะคุณเอนะ
ครับครับ
เป็นธรรมง่ายๆแต่ว่ามันเป็นหลัก เป็นแก่นเป็นหลักของการทำงานหลักอิทธิบาทสี่หลักความเพียร หลักอคติสี่นี่สำคัญ สำหรับอาชีพ ก็ฝากเอาไว้โดยสัจจะสามัคคีเหล่านี้ด้วย ก็ไปขยายออกไปอีกรายละเอียดก็อยู่ที่มุมมองว่าแต่ละคนจะถูกจริตกับข้อไหนมากหรือทำข้อไหนได้มากที่สุดมันก็จะมีข้อใดข้อหนึ่ง อะไรอย่างหนึ่งทำได้ดี แล้วก็ฝากเป็นหลัก เป็นหลักนะเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ก็พยายามทำให้ดีที่สุดใช้คำว่าพยายาม โอเค ยังไงก็ฝากธรรมะทำงานนะ
ครับครับ ครับ
ธรรมะทำงาน เป็นธรรมะ เป็นหลักธรรมประจำใจกันแล้วกัน
ครับครับ
เป็นธรรมะหลักธรรมประจำใจพระเจ้าได้วางเอาไว้ ก็คิดว่าถ้าเราทำตามก็คง ได้รับผล ตาม ที่เราตั้งเอาไว้พอสมควร
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ยุติเพียงแค่นี้ในการบรรยายธรรมะหัวข้อธรรมะทำงาน
ครับครับกราบขอบพระคุณหลวงพี่ครับ